เอ้ยมาแล้ว สวัสดีค่ะ ไม่กินได้เลยดิ
ไม่อยากไอ้ผัวจะมาเรื่องสวัสดีค่ะ
ห่วยอายให้ยัง มันจะเล่าอะไรอยากกินน้ำหนูอ่ะ
ขอจะต้มยำอยู่
อย่าว่าเธอ
โอ้ยเพื่อนเหรอลูก
เดี๋ยวจำ
อุ่นเขาต้มจืดแล้วแต่ว่าอุ่นมันร้อนๆแล้วจะให้น้ำปลาแดกกินกับไม่ต้มแค่นั้นแหละ ให้โอ้อ้ำ
เอ๊ะใบตองจะอยากกินน้ำเนี่ย
อ้ำ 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 โอ้มันจะกินเอง
สอนว่าสมปากเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวเบ้างนั้นเดี๋ยวเบ้างก้อนก็ยำพวดพวดให้เขาเป็นแต่แซ่บนะสิ
ครับ
แซ่บดู
ยำเป็นแต่แซ่บพวดพวด โอ้ยมันดี
ตากินข้าวแล้วดิ
โตเกียว ขี่รถไปทางไหนบุ๊
ปิด
ร้านยาดอง แยกรถกูออกไปเอารถคันของมาเก๋งไป กูไม่ได้จมได้แต่ว่าลูกที่รู้ตัวแล้วว่าน้ำมันแห้งแล้วไม่ได้เติมอีกว่า
นั่น ร้านมันปิดหรือเปล่า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ถูกหวยไหมคะคุณยาย ไม่ถูกหวยเลยซื้อ572
จ้า
แม่ แม่ อ่ะ อ้ามโอ้มันเก่งหวานมันกินข้าวกับน้ำเนี่ย คือพอเขาว่าได้เด้ โลกนี้บ่มีแนวแซ่บเลย ซื้อน้ำสไปมาคลุกๆเข้ากับใส่น้ำแข็งต้มเลย ห้าล้างมือก็กินกับสไปห้ามือก็กินกับน้ำเป๊ปซี่
เบาพัดลมให้เมียเนี่ย เบอร์นึง
ห้ามือก็กินน้ำเป๊ปซี่
เจ้ากินข้าวไป
ไป
เจ้า
เอาอุ่นน้ำไม่ต้มอยู่
เอาน้ำมันต้มมาทางไหน
แต่ยังว่าอีปิวมันใส่พิษไว้เต็มอยู่อันมันเปิดตู้อัดเนี่ยตู้น้อยกับตู้ใหญ่บ่ ตู้น้อยอัดเนี่ย กับเขาอยู่นี่เบิดปีก็กินเบิดปีก็บ่เบิดเต็มมัน
มื้อนี้มันแรงไหม สมพอ
เข้าไปบ้านมาแล้ว ผัวก็เข้าไปแล้ว
แลนข้างนอกมันจะดีตัวแลนข้างในบ้าน
อ๋อแล้วเขาก็จับเวลาตัวนั้น
ฮะ
เขาก็จับเวลา
จะไปร้านอย่างไง
เอา เล่นหมุนสายพานนั่นไหม
แมนยู แต่ว่าอากาศมันบ่ถ่ายเทมันบ่ได้แมนอยู่ในฟิตเนสนะมันอยู่ในบ้าน
ตั้งหัวไว้แล้ว
ออกมาแลนจังซี่มันดีเด้อ
เมื่อนั้นมันใส่อันชุดนอนมันบ่
เอาไหม
มันใส่
กระบะ
ชุดนอนแล้วมันก็ใส่เกิบผ้าใบออกมาซักผ้ากูแล้วป่ะเอา มันกำลังชุดนอนมึงบ่มีเกือบใส่ผิดว่า เกือบใส่จังไดเล่นเล่นออกกำลังกายในบ้านหั่นโอ้ เดี๋ยวอุ่นให้มันร้อนๆก่อนค่อยกินข้าว
กุ้งสดอยู่ แต่ว่ามันโตบ่ไง โลละ120ก็พอดีกินน่ะแหละ ไม่ได้ออกไปข้างนอกเขาจะเอา ใส่รถมาขาย ขึ้นมาจากบ่อเลยแถวนี้บ่อกุ้งมันหลาย
แล้วท้องเสีย
กุ้งก้ามกรามบ่แพง โต
แต่สมัยนั้นเนี่ยบอกไม่เชื่อ
20 ตัวโล
ไม่เชื่อเลย
20 ตัวโล15ตัวโลนี่
แต่สมัยโลละ 5 บาทกินเหมือนละ5
15 ตัวโลเนี่ยอยู่ประมาณ
โล 6 โล
250
ที่พ่อใหญ่จ้อยเนาะ นี่บอกกุ้งมันบอกคนแพ้ท้องมันบอกเขากินมันบอก
20 30 ตัวโลอยู่แค่ 180ถึง 150 บาทสดขนาด
เขาก็กินได้ ลาบเลียดเขาบ่เคยกินลาบเลียดเขาแล้วเขากินวันนี้นี่ลูกลาบเลียดให้เขา
กุ้งกล้ามกุ้ งก้ามกราม
กินมามันคือน้ำลายไหล วันนี้เพิ่นจังไดบุ
ไม่ได้กุ้งขาวคืออยากกินกุ้งขาว
เพิ่นรู้เห็นหอยแครงอยากอะไรเพิ่นบ่เคยกินของดิบเด้
แต่ว่ามันตัวบ่ใหญ่
เพิ่นบ่เคยกินของดิบเพิ่นมีแต่ของ
แล้วโลละ 120
เพิ่นซื้อโล25 บาทบ่เพิ่นซื้อมาแต่4 โลเพิ่นมานั่งกินคนเดียวเบิดเองเลยเพิ่นกินน้ำพอคำ
แซ่บอยู่พี่น้อง โดนๆบ่แม่นโดนๆ
นั่งกิน นั่งกินเดี๋ยวแซ่บ
กินดุกุ้งอาหารทะเล
กินทุกมื้อมื้อละ 4 โล
มัก
3 โลทุกมื้อ กินแล้ว
โลละ
25 บาทเออ
5 บาท เรามาขึ้น3 โล 100
กับข้าว ทุกมื้อ
มันก็มักของแข็งคนก็กินผู้เดียวคน
ต้องมีตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักแตงเนาะตำบักถั่ว
โอ้ ย แจ้งไว้แค่เล่นอยู่โคกไอ้สมัยยัง
มันแพ้ท้องเนาะ
สิบอกแนวแซ่บอีกอย่างหนึ่ง
คนแพ้ท้องออกเองเนาะ
ตำกะหล่ำปีเนี่ย
หอยแครงกิน
แซ่บคักเด้อถ้าบ่เคยกินไปลองเฮ็ดเบิ่งตำคือตำบักหุ่งเลยตำกะหล่ำปีอะ
หอยแครงคนละบัวความน้ำแดงๆคนมาแซ่บโอ้ยแซ่บคัก
ตำกะหล่ำปี
แต่หอยแครงไปตลาดไปได้น้ำลายไหล
สมัยก่อน ทุกข์เนาะ เพราะเพิ่นปลูกกะหล่ำปีหลายๆก็ เพิ่นก็ให้มา
เลย บอกกันเลยบอกกันเลย
แม่ก็เลย ตำกะหล่ำปีสู่กิน แซ่บ สมัยก่อนอยู่บ้านนอกเฮาทุก หมักถั่วก็ออกลูกบ่ทันก็เด็ดยอดมาตำ เด็ดยอดหมักถั่วมาตำ หมักถั่วออกลูกบ่ทันตำยอดมันแทน <laughs> อันนี้คือความจริง คนสมัยนี้กินหยังก็กินถิ่มถิ่มขว้างๆ กินบ่รู้คุณค่าของ เลขก็บ่ถูก บ่ถูกจ้าเจ้าบ่ได้ซื้อสิว่า ปลากระพง เจ้ามาขายปลากระพงถูกตัวละ100ตัวส่ำนี้ ตัวส่ำนี้เนาะ ตัวยังไงตัวละ100ได้บ่แม่นโลละ100ตัวละ100สามารถสิได้สด เจ้าเลี้ยงเศรษฐกิจแบบนี้ บ่เพิ่นมาขายเองมันก็เลยถูก กุ้งบ่อ กุ้งบ่อ กุ้งบ่อเขามาขายเอง เพิ่นเอามาจากบ่อ ใครมา ในหมู่บ้าน ของกินมาขายดีค่ะ หมู่บ้านใดเป็นแน่หมู่บ้านเนี่ยนะ รถที่เขามาขายของ
จากบ้านนานครนายก
รถที่เขามาขายของ
แผงละ
ต้องเสียค่าเขาหมู่บ้าน
แผงละ
คันละ
บาท
30 บาท
เอามากันแล้วนะครับวันนี้เรามีไข่ไก่ไข่ใหม่ไข่สดจากบ้านนานครนายกกันเลยนะครับ
แล้วแต่เลยต่อเดือนหรือต่ออาทิตย์ไม่รู้กันแต่ว่าได้เสียทุกคัน
แผงละ 70 บาทแผงละ 70 บาทครับเอาไข่ไก่ไข่ใหม่ไข่สดจากฟาร์มกันเลยนะครับแผงละ70
รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้เสีย รถใหญ่ก็ได้เสีย
บาทแผงละ70 บาทครับเอาเชิญมาดูมาชมกันก่อนเลยนะครับไข่ไก่ไข่ใหม่ไข่สดจากฟาร์มแผงละ70 บาทแผงละ70 บาทเอาเราเอามากันเยอะนะครับวันนี้เรามาขายกันถูกๆกันเลยนะครับไข่ไก่ไข่ใหม่ไข่สดจากบ้านนานครนายกกันเลยนะครับแผงละ70 บาทแผงละ 70 บาทเอาซื้อติดบ้านไว้ทานกันได้เลยนะครับไข่ไก่ราคาถูกๆแผงละ70
เอาใครบ่วะ
บาทแผงละ70 บาทครับเอาไม่ซื้อไม่หาหน้าเสียดายกันเลยนะครับไข่ไก่ไข่ใหม่ไข่สดจากฟาร์มจากบ้านนานครนายกกันเลยนะครับ
พ่อค้าเบอร์อะไร เบอร์ 3ล่ะ
แผงละ 70 บาทแผงละ70
ไม่มี
บาท เอามากันแล้วนะครับวันนี้เรามีไข่ไก่ไข่ใหม่ไข่สดจากบ้านนานครนายกกันเลยนะครับแผงละ
อยากได้เบอร์ 3
70 บาทแผงละ70 บาทครับเอา
ฮะ
อยากได้เบอร์
เลื่อนนี่วะ
ไข่ไก่ไข่ใหม่ไข่
3 ฮะ
เลื่อนอยู่วะ
สดจากฟาร์มกันเลยนะครับแผงละ 70 บาทแผงละ70
บ่เอาเบอร์นี่เบอร์ 4
บาทครับเอาเชิญมาดูมาชมกันก่อนเลยนะครับไข่ไก่ไข่ใหม่ไข่สดจากฟาร์มแผงละ70 บาทแผงละ70 บาทเอาเราเอามากันเยอะนะครับวันนี้เรามาขายกันถูกกันเลยนะครับไข่ไก่ไข่ใหม่ไข่สดจากบ้านนานครนายกกันเลยนะครับแผงละ70
มายายพันธุ์ กุ้ง
บาทแผงละ70 บาทเอาซื้อติดบ้านไว้ทานกันได้เลยนะครับไข่ไก่ราคาถูก
เอาลูกมาถือพัดลมแหน่
แผงละ70 บาทแผงละ70 บาทครับเอาไม่ซื้อไม่หาหน้าเสียดายกันเลยนะครับไข่ไก่ไข่ใหม่ไข่สดจากฟาร์มจากบ้านนานครนายกกันเลยนะครับ
เดี๋ยว แป๊บนึงก่อน อ๋อ มองเด้อ มองเด้อพี่น้อง
แผงละ70 บาทแผงละ70
อ่ะเอ๋
บาท เอามากันแล้วนะครับวันนี้เรามีไข่ไก่ไข่ใหม่ไข่สดจากบ้านนานครนายกกันเลยนะครับแผงละ
อะไรคะ
กินกุ้งค่ะ
70 บาทแผงละ 70
ทำไมคะ
เมื่อวานกุ้งเผายังอยู่ใน
บาทครับเอาไข่ไก่
ตู้เย็นอยู่เลยค่ะ
วันนี้หนูเห็นเขามาขาย
เนี่ยคุณยายมีช่วงเลย
วันนี้หนูเห็นเขามาขายถูกๆโลละ120หนูก็เลยจัดซะเลย
กุ้งขาวกุ้งเล็กอะ ตัวนี้มันตัวหน่อยกว่าที่เขาซื้อรุนแรงเอ้ยตอนนั้นมัน200เนี่ย
ใช่ ใช่
อาจารย์ใบขาวอ่ะเอาใบขาวใบขาวโอ้ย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 ไม่สนใจหนูเลย ไม่สนใจหนูเลย
หิวนมแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่หนูนอนแน่ไหม สวัสดีค่ะหนูจะกินจุ้งเหรอคะให้ป๊าป๊าแจกจุ้งให้หน่อยค่ะ แจกจุ้งให้หนูหน่อย หนูจะกินจุ้ง อ่า
กินมากินมากิน จะขั้นข้อเลย
มันกินได้เหรอ
บ่ได้มากินมากินลูกจะขั้นข้อไอ้เนี่ย
ฟันยังไม่ขึ้นเลย บอกมันไปแล้วนะคะหนูหิวนมมากเลยค่ะ หนูนอนไงแล้วหนูหิวนมสวัสดีค่ะก่อนแม่เข้าไปก่อนนะคะ ป้าป้านะนะอา
คุณพี่วันนี้มีทุเรียนหมอนทองเนื้อเหลืองหอมหวานมันอร่อยโล 150 ส้มขายน้ำผึ้งหวานเจี๊ยบนะ2โล50เงาะโรงเรียน 2 โล
ฝากกดติดตาม กดไล ค์กดแชร์ให้ใบข้าวด้วยนะคะผม ใบข้าวจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆค่ะ
50 มีหอมแดงขายกันโล50กระเทียมโล
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
60มะนาวแป้นเปลือกบางน้ำเยอะดีครับคุณพี่มะนาวขายกันโลละ 40 บาท
บ๊ายบาย บ๊ายบาย อุ๊ยอุ๊ย
มีโอกาสแล้วเชิญกันนะฮะคุณพี่วันนี้มีทุเรียนหมอนทองเนื้อเหลืองหอม